จุดยืนฝรั่งเศส มาครงสนับสนุนม็อบนับแสนที่แสดงจุดยืนต่อต้านลัทธิเหยียดยิว เรื่องนี้กำลังส่งสัญญาณว่าฝรั่งเศสไม่อยากให้มีการหยุดยิงในฉนวนกาซาหรือไม่
YWORLD.
เมื่อวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ชาวฝรั่งเศสกว่า 180,000 คนทั่วประเทศ นัดชุมนุมประท้วงกลุ่มเคลื่อนไหวที่ออกมาต่อต้านชาวยิว ที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างมากในช่วงวิกฤตสงครามฮามาสอิสราเอล ในเขตฉนวนกาซาของชาวปาเลสไตน์ ทั้งนี้เฉพาะตัวเลขผู้ชุมนุมในกรุงปารีสก็มีผู้ชุมนุมมากกว่า 100,000 คนแล้ว แถมยังมีผู้นำฝ่ายการเมืองคนสำคัญในฝรั่งเศสออกมาร่วมชุมนุมกันอย่างคับคั่ง เช่น เอลิซาเบธ บอน นายกรัฐมนตรีฝรั่งเศส ซึ่งเปรียบเสมือนตัวแทนของพรรคเรเนซองส์พรรคฝ่ายรัฐบาลของเอมานูเอล มาครง รวมทั้งฟองซัวโอลอง อดีตผู้นำฝรั่งเศส มารีน เลอแปง ผู้นำฝ่ายค้านขวาจัด ก็มาปรากฏตัวในการชุมนุมด้วย โดยทางการฝรั่งเศสได้เตรียมทีมรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนาตลอดช่วงเวลาการชุมนุม ถึงแม้เอมานูเอล มาครง ประธานาธิบดีฝรั่งเศสจะไม่ได้มาร่วมชุมนุมด้วย แต่เขาก็ได้ออกมากล่าวสนับสนุนการชุมนุมในวันดังกล่าว และยังเรียกร้องให้ชาวฝรั่งเศสช่วยกันออกมาแสดงจุดยืนต่อต้านกระแสเกลียดชังชาวยิว ที่มาครงให้ความว่าฟื้นคืนชีพอีกครั้งอย่างไม่อาจรับได้จริงๆ ก็ไม่น่าแปลกใจอะไรนะคะ เพราะฝรั่งเศสถือเป็นประเทศที่มีชุมชนชาวยิวเป็นจำนวนมากที่สุดในยุโรป หากนับเฉพาะชาวยิวที่เป็นเชื้อสายแท้ๆ ก็มีราวๆ 400,000 คน หากนับรวมครอบครัวของชาวยิวที่บางส่วนอาจมีเชื้อสายอื่นๆด้วย จะพบว่าในฝรั่งเศสนั้นมีชุมชนชาวยิวมากกว่า 600,000 คน คิดเป็นสัดส่วน 6.87 ต่อประชากร 1,000 คนในฝรั่งเศสเลยทีเดียวสำหรับการนัดชุมนุมใหญ่ในครั้งนี้มาจากแคมเปญของประธานสภาบนเชล่าลาเชอร์ รวมกับประธานสภาล่างยาแอลโบรนบีแวร์ด้วยการออกมาเรียกร้องให้ชาวฝรั่งเศสออกมาชุมนุมร่วมกันในกรุงปารีสและตามเมืองใหญ่ๆของฝรั่งเศสเช่นนีส รียง สตราสบูร์ก เพื่อต่อต้านกระแสเกลียดชังชาวยิวที่ประธานสภากล่าวว่าเป็นสิ่งที่ขัดต่อหลักการปกครองระบอบสาธารณรัฐของฝรั่งเศส แต่ว่าก็มีนักการเมืองฝรั่งเศสจำนวนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยในการจัดกิจกรรมดังกล่าว หนึ่งในนั้นคือชองลุกเมลองชง ผู้นำพรรคการเมืองฝ่ายซ้ายจัดที่มองว่าการแสดงจุดยืนเช่นนี้ในสถานการณ์นี้สุ่มเสี่ยงที่จะถูกตีความว่าเป็นการสนับสนุนอย่างไม่มีเงื่อนไขของรัฐบาลฝรั่งเศสต่อการสังหารหมู่ในกาซาได้ และหากสังเกตให้ดีจะพบว่าการนัดชุมนุมของกลุ่มต่อต้านการเหยียดชนชาติยิวนี้ จัดคู่ขนานกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่สนับสนุนปาเลสไตน์หลายพันคน ที่ออกมาเดินขบวนเรียกร้องให้มีการหยุดยิงในฉนวนกาซาเมื่อช่วงศุกร์เสาร์ของสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน การชุมนุมของทั้งสองกลุ่มจึงถูกมองว่า มีความพยายามที่จะดึงกระแสมวลชนที่มากกว่า เพื่อส่งสัญญาณต่อทิศทางนโยบายของรัฐบาลฝรั่งเศส ต่อความขัดแย้งในฉนวนกาซา ถึงแม้ว่าแกนนำผู้ชุมนุมจะบอกว่า เป็นการแสดงออกของมวลชนที่ไม่เกี่ยวกับการเมืองก็ตาม ถ้าดูจากจำนวนตัวแทนฝ่ายการเมืองที่เข้าร่วมชุมนุมเพียงกิจกรรมของฝ่ายหนึ่ง แต่ไม่มีการพูดถึงกิจกรรมของอีกฝ่าย ก็พอจะมองออกถึงจุดยืนของรัฐบาลฝรั่งเศส ต่อสถานการณ์ที่มีความละเอียดอ่อนด้านมนุษยธรรมในตะวันออกกลางได้เหมือนกัน
YWORLD.